ไม่อาจที่จะหลุดพ้นไปจากทุกข์ ในวจนะของพระศาสดาในเล่ม อินทรีย์สังวร ค่ะ พระองค์ตรัสกับ สาวกของพระองค์คือภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในรูป ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในเวทนา ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสัญญา ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลิน ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินกับสังขารทั้งหลาย ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสัญญา ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ได้ดังนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสสอนแก่สาวกทั้งหลาย ของพระองค์เอง เราเป็นฆราวาสเราก็นำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน หรือกับตัวเราได้เช่นกันว่า ไม่ควรเพลินกับสิ่ง สิ่งที่พระองค์ตรัสมาก็คือในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร จะได้ จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ การที่ละ ตรงนี้ได้ด้วยอาการที่ การ ละนันทินั่นเอง ละนันทิอย่าเอาจิตไปผูกติดกับอารมณ์นั้น การละนันทิคือเมื่อจิตเรา ติดอยู่กับสิ่งใดเราก็ละ ความคิดนั้นทิ้งเสีย มาอยู่กับอารมณ์เดียวในในกายของเราคือ มาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก สิ่งที่เรากำลังเพลินอยู่ในสิ่งนั้นๆ ก็เป็นการละทิ้งไปเสีย เรียกว่าละนันทิในพระสูตรเล่มนี้ก็มีอยู่ในบทพยัญชนะ หนังสือเล่มพุทธวจนะหมวดธรรมเช่นกัน